ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน และผลการประเมินตนเองรายบุคคล ข้าพเจ้านางสมพักตร์ ทารส ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านฝั่งแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ประวัติผู้รับการประเมิน เกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2507 ปัจจุบันอายุ 57 ปี เป็นครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 อายุราชการ 34 ปี ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ จากสถาบันการศึกษาวิทยาลัยครูอุดรธานี ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน มีชั่วโมงการสอนตามตารางสอนจำนวน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชั่วโมงงานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาของสถานศึกษา 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ 2. งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู มี 3 องค์ประกอบได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา และองค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ข้อ 1 พัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านฝั่งแดง ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อีกทั้งยังจัดทำแผนการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำแผนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนฝึกปฏิบัติโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือการเรียนรู้ ร่วมกับการใช้แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียน สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยจัดทำเป็นรูปเล่ม การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ใช้รูปแบบที่หลากหลาย ที่มุ่งเน้นการประเมินตามสภาพจริง ผ่านการทดสอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านและการเขียน และมีการสะท้อนผลให้ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ศึกษาวิเคราะห์ปัญหา และสาเหตุที่ทำให้นักเรียนมีทักษะด้านการอ่านและการเขียน จากผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือกันเรียนรู้ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมทักษะด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน เช่น มุมรักการอ่าน มุมความรู้ มุมสื่อต่างๆ อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้สอดแทรกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่ได้รับมอบหมาย เป็นที่ปรึกษาในรูปแบบการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ผ่านการประเมิน SDQ การเยี่ยมบ้าน กิจกรรมโฮมรูม ประชุมผู้ปกครอง การดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการเรียน ด้านความประพฤติ ด้านทุนการศึกษา และด้านอื่นๆ ตามที่สถานศึกษามอบหมาย ด้านการปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประสานความร่วมมือกับกลุ่มบริหารงานวิชาการ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งการวางแผนการจัดการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งมีการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าการฝ่ายบริหารงบประมาณ เป็นคณะกรรมการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการ มีการจัดทำไลน์กลุ่มผู้ปกครองเพื่อประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในฐานะครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านฝั่งแดง ร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการเข้าอบรมพัฒนาเจ้าหน้าที่การเงิน และเจ้าหน้าที่พัสดุของสถานศึกษา และอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับมาตรฐานตำแหน่ง รวมถึงมาตรฐานตามเกณฑ์ PA ด้านการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้านการนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำสื่อพยัญชนะไทย 44 ตัว สื่อสระในภาษาไทย สื่อตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ข้อ 2 พัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน มีการพัฒนาการอ่านตัวสะกดในแม่กอกา
มานี ตาลา มานา หาปู
มานา
เออ
อาตา หาตา
หา เออ
อาตี
เออ
มีนา
องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อ 1 ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อ 2 มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย ข้อ 3 มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ข้าพเจ้ามีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องชอบธรรม และกล้าแสดงความคิดเห็น หรือคัดค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ข้อ 4 มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความเสียสละ ข้อ 5 มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถ โดยคำนึงถึงเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ข้อ 6 ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ ให้บริการผู้เรียนและผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ข้อ 7 ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าดำรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ ดำรงตนเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดี โดยน้อมนำพระบรมราโชวาทมาใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่ ข้อ 8 เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ข้าพเจ้าปฏิบัติตนดูแลเอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพ โดยคำนึงถึงสิทธิและโอกาสของผู้เรียนพึงได้รับ ให้ความเท่าเทียม และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน ข้อ 9 ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดถือประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ด้วยความศรัทธาในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ ข้อ 10 มีวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคมอย่างเคร่งครัด ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ไว้ ณ โอกาสนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ